ครับ ปี๋นี้ลมมาเจ๊าครับ จ๋ำเป๋นต้องรีบค้ำลำไยครับ บ่อั้นจะร่วงจะล้มนะครับ เพราะว่าไม้ค้ำเก่าละ ไม้ค้ำตี้เกยมีก็ชำรุดทรุดโทรมไป ปี๋นี้นะครับ ต้องลงทุนก้าไม้ค้ำเยอะอยู่นะครับ แต่ละสวนนะครับ สวนนี้ก็กะประมาณ 800 เล่มครับ ก็คงจะได้ดูแลนะครับ บ่อั้นล้มมาต้นเสียหายหลายครับ ล้มมาคราวแล้วลงไปสองต้นนะครับ สวนหนองกวางกับสวนสามเหลี่ยม สวนนี้ยังบ่ล้มเตื้อนะครับ โอเคอยู่ ต้องรีบนะครับ ต้องรีบจัดก๋านเรื่องไม้ค้ำหื้อเรียบร้อย